โอ้ยเมื่อคืนนอนสลังแอ่นหมดเลยอ่ะ
โอ้ยหิวน้ำอ่ะ
นอนยังไงนอนหลังแอ่น
นี่นี่ทุกคนมาดูนี่สิมาดูนี่
อะไรหรอ
อะไรเหรอจ๊ะ
ไม่ตื่นมามีบ้านหลังใหม่
เราสร้างบ้านไว้เตรียมเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยแหละ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยบ้านเหมือนหลังเดิมเลยอ่ะ
ที่บ้านเหรอ
ไม่เหมือน
เพิ่มเติมคือมีประตูหุ้ย
ดูดีๆ
มีสามารถขึ้นไปด้านบนได้ด้วยเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
ใช่แล้วลองขึ้นไปดูส
แมว
อ๋
ิ
ทำไมเหมือนสร้างไม่เสร็จอ่ะ
อนี่บันไดเหรอ
เออบ้านดูไม่เสร็จอ่ะ
เออ เพราะว่ามันไอ้นี่ยังไงล่ะจ๊ะเราใช้พลาสติกหมดแล้ว
ว้
อ้าว
อ้าว
ายแล้วทำไมนายไม่ไปเอาล่ะตรงนั้นน่ะดูดิเต็มไปหมดเลยว่ายน้ำไปเก็บดิ
โอ
เออ
ใช่ใช่
้นายไม่รู้หรอกว่าเราเข้ามาคนเดียวปลาฉลามมันดุแค่ไหนอ่ะ
ออกจะน่ารักนะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่สำหรับ meeting ของพวกเราละกันเดี๋ยวเราเอาพวกแบบที่นั่งแล้วก็เอาโต๊ะอะไรมาวางกินข้าวกันวันนี้เลยดีปะล่ะ
ดีครับ
ทีนี้คิดว่าจะต่อสะพานไปตรงห้องครัวนะจะได้แบบมาดินเนอร์ตรงนี้ได้
ไปกินข้าว
แต่ว่าฉันไม่อยาก
อุ้ยเจ๋ง
เอา
นอนตากฝนน่ะถ้า
เจ๋ง
อะไรจะ
อยากนอนตากฝนมันต้องมีเสาดิโห
อะไรจะอลังการขนาดนั้นนะ
เฮ้ยมันต้องอลังการอยู่แล้วแล้วข้างบนเนี่ยบนหลังคานะ <chuckles> ฉันยังแปลกใจกับคนที่เอาเปลยวนไปไว้ตรงนั้นอยู่เลยเนี่ยบนบ้านเนี่ยฮะ
เฮ้ย อย่ายุ่งกับเปยวนของเราเราชอบนอนตากแดด
เฮ้ยทุกคนฉันว่านะเราต้องรีบไปเก็บทรัพยากรในเกาะนี้แล้วล่ะ
ว่า
ทำไมอ่ะเฮ้ย
เพราะว่ามันมีลามะอยู่ตัว
เออก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนรามารามารามา
หนึ่งไง
ไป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 ดิ
อุ้ยอุ้ยสีสวยด้วยสีสวยด้วย
ตกมัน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 
เฮ้ย
อุ้ย
ตกมัน
ตกตกตกเออเอออย่าตีมัน
พี่ไม้
พี่ไม่อย่าไปตีดิเดี๋ยวมันวิ่งหนี
พี่ไม้ เป็นช้างเหรอตกมันเนี่ยฮะ
เออเดี๋ยวมันวิ่งหนี
เดี๋ยวแจ้งเองเดี๋ยวแจ้งเองแจ้งเองแจ้งเอง
ตกลามา ตกลามาอยู่
ไหนพี่แจงทำดิพี่แจง
มันเป็นช้าง
มันต้องมันต้องเล็งมันต้องเล็ง
ต้อนหนูต้อนหนูต้อนหนูต้อน
เฮ้ยตัวนี้ลายสวยมากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันอ้อมเดี๋ยวฉันอ้อม
หนูต้อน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 
มานี่มานี่เอาเอาเอา เอามานี่โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเอ้ยยิงมายิง
เออ
โอ
มายิงเลยปะ
สุดยอด
้
ไม่ให้เกียรติน้อนเลยดู
นะ
โอ้น้อนอุตส่าห์วิ่งอยู่ในป่าไพร
อืม
อันนี้ชื่อ
เร็วๆมาใส่ฟาร์ม
รักอ่ะ
ชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร
ใส่ฟาร์มก่อน
เออ
ตัวนี้เราขอตั้งชื่อให้มันตามพันธุ์เลยละกันไอ้ด่าง
อืม
พันว่า
ตูบ มัน
อุ้ย
ดังตูดคืออะไรวะ
ชื่อว่าด่างตูบ
เป็นหมาเหรอ
น่าเกลียด
ดูดิตัวมันด่างๆเห็นเปล่าเหมือนหมาเลยอะ
เฮ้ยเราสามารถที่ทำการตัดขนมันได้
เฮ้ย เออ เราเราทำอะไรได้ปะ
ลองไปลองไป
ไม่ได้
แต่ว่าเราต้องคราฟที่ตัดขนก่อนนะทุกคน
คราฟดูดิ
โอ
ให้ไปคราฟดูดิ
้
อืมไหนลองดูซิว่าที่คราฟมันเป็นยังไงบ้างอะ
เดี๋ยวดูซิมันครับยังไงอ่ะ
ตกลงชื่อนะด่างตูดเหรอ
ปะ
ดังตูดดังตูดดังตูด
ด่างตูด
ต่างตูดนี่ชื่อลามะเหรอเนี่ย
ใช่ละดังตูดไง
ใช่เพราะว่าตรงตูดมันด่างไงดูดิมันมีสี
อ่ะ ตั้งชื่อแล้วด่างตูด
โอเค
ขาวซึม
ด่างตูด
ไหนดูดิ ด่างตูด <laughs>
ด่างตูดจริงๆ
คนมีใครอยากจะดูฉันตัดขนไหม
อืมนายจำเสียใคร
อุ้ยฉันอยากดูอ่ะตัดขนส่วนไหนหรอ
ขนตัวเองหรือเปลู่า
ขนต ด ตัดขน
เฮ้ย
ไหน
ตูดยังไงล่ะ
ตามมันตามมันตามมัน
จะบอกว่าทุกคนอย่าเข้ามาใกล้มากนะเพราะว่าที่ตัดขนเนี้ยสนิมขึ้น
อ้าว
จริงเหรอ
เออมันบาดมือนะ
มันจะทำให้เราเป็นบาดทะยักเหรอ
เอ้
ใช
คือจริงๆเราไม่
ยน้อง
่
ต้องที่ตัดก็ได้นายฉันก็ไม่ค่อยอยากเข้าใกล้อยู่แล้ว
ไหนลองลองตัดน้องซิน้องน้องด่างด่างตูด
เนี่ย
โอเค
ด่างตูดด้วยนะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้ย อุ้ยตัวเหี่ยวเลยตัวเหี่ยว
เฮ้ย
อ้าตัดเลยอ่ะดูดิเหลือช่วงขาไว้ด้วย
เฮ้ย
<laughs>
อ่ะ
ตัดอีกได้ไหมอ่ะขอโทษดังตูด
ไม่ได้เดี๋ยวไปโดนหางมัน
มันได้ได้
ตัวเหี่ยว
เดี๋ยวหางมันขาด
เอ
เออแล้วแล้วพวกพวกแพะพวก
อ
แล้วปางได้อะไรมา
นี้ล่ะ
นั้นเอาไว้ให้ไว้
แผลพวกนี้เนี่ยมันตัดขนไม่ได้แต่มันต้องรี้ดนมนะหากเล่า
โอ
ใช
โอ้นายนี่มีความรู้จริงๆเลยนะเนี่ย
่ เฮ้ยทุกคนแต่ว่าในเกาะเนี้ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะฉันเห็นหมูป่าด้วย
เออนม
ไปจับมาเลี้ยงเขาเถอะ
หมูป่า
เออหมูป่า
นมมัน
แน่ใจเห
จับได้เห
เต่งมาก
รอว่าจะเอา
รอ
เลยอ่ะ
หมูป่ามาเลี้ยงอ่ะฉันได้ข่าวมาว่าสัตว์ป่าเนี่ยมันมีนิสัยที่
อืม
นู่นนู่น
ดุร้ายนะ
ฉันไม่รู้ว่าฉันขอไปดูก่อนนี่มันอยู่นี่มันอยู่
เฮ้ยฉันว่าได้ฉันว่าได้
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
นี่
เดี๋ยวฉันรอตัดขนเดี๋ยวฉันรอตัดขนว่านายไปเลย
โอเค
อ่างั้นจุ๊บแจงลองยิงไปก่อนดูแล้วกัน
ตัด
ได้ได้ได้
ตัด ตัดขนแล้วตัดขนหมูป่าเหรอ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วจุ๊บแจงยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ได้ อุ้ย เอ้า
โอ๊ย
ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
โอ๊ย
โอ๊ย
เวทเวท
มันปิดมันปิดแจงช่วยด้วย
เราจะจับมันจริงเหรอ
มันควิด
เฮ้ย
มันควิดไป
นี่นะ
อีแน่วะ
โอ้โห
เอาปลาไปไหนอะ
เราต้องใช้ธนูทุกคนเราต้องใช้ธนูไอ้เจ้าตัวนี้มันกลัวอาวุธระยะไกลวะ
โอ้มันขวิดแรงมากเลยอ่ะ
ฉันยิงอยู่ฉันยิงอยู่โอ้โหโอ้โห
ยิงมัน
นี่เป็นไงอุ้ย
เออ
เออ
ตูตาบาด
โอ
ตาย้
ตูตาบาด
my god ตายแป๊บสลบเหือด
เลย
ไม่ต้องสลบหรอกแล่เนื้อมันเลยแล่เนื้อมันเลย
เออ
เฮ้ยจังหวะนี้แหละเราเอามันไปเลี้ยงเลย
ได้เลยได้เลย
เลี้ยงบ้าอะไรมันตาย
เลี้ยงอะไรเหรอ
อุ้ยตัวนี้
แล้ว
นี่
ตัวนี้เนื้อมันยังกระตุกอยู่เลยอ่ะ <laughs> สลาย
คุณ
เฮ้ย
ที่ฉันแล่เนื้อออกมาได้เนื้อทั้งสองชิ้นแน่
ปาง เมื่อกี้ ได้ขน ได้ขนลามะแล้วเอาไปรีเสิร์ชยัง
ยังเลยพี่
เอ้ย
เฮ้ยเอาไป research ก่อน
กิตเกือบขอบคุณนะที่เตือนโอ้โหต้องรีบไป research ก่อน
นี่เราไม่จำเป็นต้องใช้ขนลามะนะเพราะเรามีเนื้อหมูป่าจุ๊บแจงดมดิ
นี่เดี๋ยวเราจะ research แล้วนะจ๊ะ research ปุ๊บติงติงหูทำไมทำของได้เยอะขนาดเนี้ยดูดิ
ทำได้อะไรบ้างอุ้ย
ได้อะไรบ้างอุ้ยหมวกหมวก
อุ้ย
หมวก
หมวก
ได้หมวกได้หมวก
หมวก
อุ้ยมีกระเป๋ามีหมวกมีอะไรเต็มเลยอ่ะ
หนังเต็มเลย
อุ้ยพวกชุดเกราะเลยเนี่ย
ว้า ว
ห
เฮ้ย
ชุดเกราะหูนัง
เราจะได้บู๊กับพวกหมูป่าได้ง่ายขึ้นไงมีกระเป๋าด้วยเพิ่มกระเป๋า
เฮ้ยกระเป๋าต้องต้องการเลยอะ
เฮ้ยถามถามจริงๆถามจริงๆคือแบบว่ามันมีตัวอะไรที่มันแข็งแกร่งกว่าหมูป่าปะคือหมูป่ามันอ่อนไปอ่ะคืออยากแบบอยากอยากช้อนแกงอ่ะอยากโดนช้อนแกงอ่ะมีปะ
อือหือ
นายรู้จักนี่หรือเปล่าหมีภูเขาอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่หมีภูเขาจะอยู่ในเกาะนี้หรอ
นั่นน่ะดิ
เขาว่ากันว่าหมีภูเขาอ่ะจะอยู่ในเกาะใหญ่ซึ่งใหญ่กว่านี้เป็นสองเท่าเลยนายอาจจะต้องเดินทางไปไกลกว่านี้อย่างเช่นพวกเกาะเบาโบอะไรประมาณนั้นน่ะ
อู้
แล้ว
โอ
เออเกาะนี้ยังเล็ก
เราเลี้ยงหมีได้ไหมเลี้ยง
้
อยู่
หมีได้ไหม
เออน่าดิเลี้ยงหมีได้ไหม
ใช่ โอ้ยฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนายลองเอาที่จับไปจับดูแล้วกันนะ
<laughs> ยิงจับอย่างเดียว
ได้เลยได้เลยงั้นเอางี้นะเอางี้งั้นเดี๋ยวเราออกเรือกันเลยดีกว่าก่อนเนี้ยมันน่าจะไม่เหลืออะไรแล้ว
อ้าว
เพราะแล้วนายจะไม่ไปเอาทรัพยากรในเกาะเหรอ
เอาเผื่อเจอสักนะ
ไม่คิดจะสำรวจมันหน่อยเหรอ
เรา เราโลภไงเราเราโลภมากไง
มาดูก่อนขึ้นมาดูก่อน
วิฉันว่าลองขึ้นไปดูด้านบนก็ดีนะเผื่อด้านบนเนี่ยมีแบบบ้านคนหรืออะไรแบบเนี้ยเสาส่งสัญญงสัญญาณอ่ะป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 ะ
ก็ได้ ก็ได้
เนี่ยฉันเห็นเสาส่งสัญญาณอยู่แล้ว
ลองดูกันสักเล็กน้อย
เออเผื่อไปเจอคงเจอของอะไรไง
จริงเหรอ
ใช่
เราโลภอะเราอยากเจอหมีแล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนายก็ได้เจอ เราต้องเก็บของเพื่อที่จะเอามาคราฟเป็นชุดเกราะก่อนนายคิดว่าตัวเหี่ยวๆแบบนี้เจอหมีขนาดหมูป่านายยังจะตายเลย
ฉันเจอคนนะ
เราไม่ได้ตายซะหน่อยเราแค่หิวน้ำเฮือกใหญ่เฉยๆ
อยู่ดาวเพือกใหญ่
แกกระเด็นฉันเห็นแกกระเด็นไกลมาก
มั่วแล้วใครเขากระเด็นกันเหล่าหุย
อยู่ดาวเพือกใหญ่ เกาะหน้าไปเลย
ว้
หิวน้ำ
เฮ้ย
าว
เฮ้ยใครตามเรามานี่มันนี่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 มีบ้านคน
ใจเย็นใจเย็น
ปาปางมาเอานี่ปะ
อยู่ข้างใน
เฮ้ย
เฮ้ย บ้านคนนี้
เออไม่เอาเรา
มีบ้านคนข้างในถ้ำ
อู้มีเห็ดด้วยอะทุกคน
มันมี
อุ้ยเห็ดใหญ่
ว้า
มันเป็นอารยธรรมแล้วเขาทิ้งของไว้ด้วย
ว
ว้าว
พี่แจงลองไปเก็บสิพี่เผื่อมันมีงูหนูกลัว
เฮ้ย ฉันไม่กล้าเปิดหรอกนะกล่องแบบเนี้ย
มีงูในกล่องเลยนะอาฉันเก็บแล้ว ของเต็ม
เป็นไงพี่ มีงูปะ
ไม่มี งูบ้าอะไรในกล่อง
อุ้ย นี่มัน
เฮ้ย
อะไรครับ
สตูปลานี่นาทุกคนดู
ตัวปลา
เนี่ย
อุ้ย
ว้าว
ในเรือ
เฮ้ยน้
ศัตรู
ของเราอ่ะมีไข่พอดีเลยแต่ว่าเราต้องการนมใช่ไหม
ำน้ำขาวๆคืออะไรอ่ะ น้ำน้ำขาวๆอ๋อเรานึกว่าน้ำมะพร้าว
นมแพะไงมีนมแพะแล้ว
ใช่ เราต้องการนมนะ
ใช่เราต้องรีดนมมามันจะได้เป็นสตูปลาที่กินแล้วอร่อยสุดๆอุ้ยเมนูนี้ฉันขอเลยฉันขอทำเดี๋ยว
อุ้ย
ก่อน
ได
เราหาทาง้รีดนมแพะก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำต่อไปะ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 
นะ
ฉันคิดว่านะถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปถึงบนที่สูงสุดอะเราอาจจะเห็นเกาะต่อไปก็ได้นะ
เออ ฉันกำลังตามจุบจิบมาอยู่
เออเป็นความคิดที่ดี
เฮ้ย ที่สูงมีบ้านคน
เฮ้ยจริงมีบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยมีแปลงผักด้วยป่ะ
เฮ้ยเบาะแสสำคัญเลย
เหมือนมีแปลงผัก
เบาะแสเบาะแส
มาดูมาดู โอ้โฮ มีบันไดด้วยอะ
มันเป็นทาง
อุ้ยนก
อลังการ
ขึ้นเลยล่ะ
อีกอยนกอีกอยอุ้ยนกอีกอยเจ็บ
มาก
ไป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 เบาะแสสำคัญเราต้องขึ้นไปบนบ้านคน
ฮะ เดี๋ยวพี่ยิงนกอีก๋อยก่อน
อ๊บ ไอ้เจ้า ปาเดินตามมาเราต้องไปช่วยชีวิตจุ๊บแจงก่อนตอนนี้จุ๊บแจงกับพี่ไม้อยู่ในอันตรายมาก
โอ้โห บ้านเหลือแค่นี้จุ๊บแจง
ได้เลย
ด้วย
เหลือแค่นี้ นี่มีมีกล่องมีกล่อง
พอดี
ใครมีที่ว่าง
อีกนะดูฝั่งนู้นดิ มาดูฝั่งนู้น
มีทางขึ้นอีกนะ
เฮ้ยเรามีอะไร
เฮ้ยนี่มันเสาสัญญาณนี่
ใช่ ค่อยๆขึ้นนะเดี๋ยวตก
โหแล้วใครช่างสรรหาการสร้างบ้านขึ้นไปด้านบนเนี่ยฉันไม่เข้าใจจริงๆ
เฮ้ยทุกคน เสาสัญญาณ
ฮะจะสอนใจบนเหรอ
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
โอ้ดูกล่องนี้ด
กล่องไม้ตรงนี้
ิ
โอ้ยกล่องไม้ฉันไม่สนใจฉันสนใจนี่ดีกว่า
อืม
Watermelon
โอ้โฮ สนใจแตงโม
ไม่ไหวแล้วฉันหิวน้ำเหลือเกิน ฉันขอกิน แตงโมแป๊บงอบงอบงอบอืม
โอ
โอเค้
แต่เสาสัญญาณเนี้ยมันพังแล้วอะทุกคน มันใช้งานไม่ได้แล้ว
งั้นแสดงว่าในกล่องนี้ต้องมีอุปกรณ์แน่ๆพี่
หืมเห็นจากสนิมก็น่าจะรู้แล้ว
เก็บเลย
แจงในกล่องเนี้ยฮึบหูได้แต่ไม้
มีแต่ไม้เนี่ยนะ
โอ้
มีแต่ของเก่าๆทั้งนั้นเลยทุกคนมันไม่มีของดีๆเลยอ่ะ
โถ่เอ๊ย
ฉันว่าอาจจะมีคนอื่นที่มาเอาไปแล้วก็ได้อ่ะ
ทุบได้ไหม
นั่นน่ะดิ
อืมเราทุบก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อ่ะทำยังไงดีอ่ะ
กลับ
โอ้ย
อุ้ยถ้าเราโดดลงไปตายเลยนะนี่
ถ้าอย่างนั้น เราไม่ต้องกังวลเลยทุกคน
ไปด้วย
เราไปที่เกาะอื่นกันดีกว่าเราได้พิกัดเกาะเบาโบมาแล้วไงเชื่อ
อืม
เออไปที่เกาะบาร์เบอร์
ว่า เราจะได้ ไปที่เกาะนั้นเราก็จะได้ล่าของใหม่เอาล่ะฉันหาพิกัดดีๆฉันจะลงไปในน้ำ
เฮ้ย
ว้าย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 
ว้าย
ที่ฉันเก็บฉันได้แปลนมาว่ะ
ปั๊บ
ว่าไงเจ้
จริงเหรอ
ชื่อว่าฟลุตคอมพอต เป็นเหมือนเหมือนเหมือนยำผลไม้รวม
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ โอ
เฮ้ย
้
หรือเปล่าวะผลไม้รวมเลย
ได้แปลนที่เป็นหูใหญ่ๆอะนะ
อยากกินอยากกินฉันกำลังลง
ไม่ใช่มันเมนูอาหารอะ
อ๋อ
งั้นวันนี้เดี๋ยวเรานอนกันก่อนแล้วพรุ่งนี้เราออกเดินทางพร้อมกับทำเมนูฟรุตสลัดรวมกัน
โอเค
ได้เ
ไปนอน
ไป
ลย
กัน
ฝันดีจ้า
ไม่ต้องห่วงหรอกผม
ห้ามตายนะลามะ
ผมเอาน้ำให้แล้วผมเติมน้ำให้แล้ว
โอ้ยฟัดเดฟัดเดฟัดเด
อืม อ้าว จริงกันอะ
เรียบร้อยแล้ว เราไม่คิดว่ามันอยากจะใช้ชีวิต
เดินหน้าเต็มกำลัง ใส่เชื้อเพลิง
ไปเล ย
มามามาเริ่มการทำดีกว่าเขาบอกว่าจะต้องใช้ฉันว่าไข่ไม่จำเป็นนะเรา
อันเนี้ยมันต้องมันต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย
เอา
วางเบอร์รี่ก่อนละกันอ่ะนี่ตึ๊ด
อ่าเบอร์รี่แล้วก็แตงโม
เวรกรรมมาผิดทาง
แตงโมแตงโม แตงโมแตงโมแตงโมโอ้
แล้วก็อะไรอีกนะ สับปะรดสับปะรดสับปะรด
สับปะรดครับสับปะรด
มะม่วง มะม่วง
อันนั้นมะม่วงเหรอใช่ไหม
สับปะรดครับ
ใช่เม็ด
น่าจะเป็นมะม่วงนะ
เม็ดมะม่วงนะเม็ดมะม่วงหิมพานต์
โอ้โหผมชอบเลยครับ
มันไม่มีมะม่วงอยู่ในนี้อ่ะ
แล้วไอ้ตรงต้นไม้ของเราล่ะครับกัปตันมีเปล่า
มะม่วงมี
มันยังไม่งอก
มะม่วงมีในกล่อง
อ๋อไปเอามาไปเอามา
ฉันเอามาแล้ว
ทำ
วางเลย
เย้
วางยัง เอา
เอา
วางงี้เหรอ
เดี๋ยววางเอง
โยนกันงี้เลย
เน้นการโยนใช่ปะ
วางแล้วจ้า
เออ Fruit Compote
ไม่มีถ้วยอะ
มันคืออะไร
ไม่แต่ฉันแต่ฉันงงมากเลยอ่ะเราทำสลัดใช่ปะแต่เรา
อืม
อ่า
เอาผลไม้ไปต้มทำไม
มันจะได้ฆ่าเชื้อไงเราไม่รู้ว่าเป็นผลไม้มีพิษหรือเปล่า
งั้นขอถ้วยหน่อยดิขอถ้วยอันหนึ่ง นายมี
อยู่ในอยู่
มันจะเป็น
เปล่า?
ในหม้อไงอยู่ในกล่องนี่ไงนี่ไง
มันจะสุกใช่ไหม
มีอะไรนะจอ
ถ้วย ถ้วย
อาหารเสร็จแล้วนะครับ
เก็บเลยเก็บเลย้
เย
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
โอ้
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวมาดู
โหนี่ไงเก็บเก็บไปดูแล้วเก็บไปดูแล้ว
โอ้เจ๊แป้งเจ๊แป้งดูเจ๊แป้งดูเจ๊แป้งดูพี่กิตดิ
ไหน
ดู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 
อย่างโก
โอ้โหพี่กีโกมาก
ง
พอดีเพื่อน
งาม
เอาไปต้มเพื่ออะไรเนี่ยโคตรน่ากินเลย
ทำโคตรนานเอามาแค่มาวางเรียง
เพื่อน
มันน่ากินมากเลยฉันขอแลกกับไข่หนึ่งฟองได้ไหม
ไอ้วิงแซบออกไข่เต็มเลยสองใบ
ไม่
ฮะ
ไอ้วิงแซบอ่ะออกออกไข่ไปเก็บด้วย
เดี๋ยวเราเก็บเองเราเก็บเอง
มีอยู่สองใบสามใบ
ที่มี
เปล่า
อะไรอ่ะเฮ้ยเอาไปต้มทำไมหั่นมาเป็นชิ้นอย่างเงี้ยล่ะ
<chuckles>
งงวะ
ใช่มันมาเป็นแผงงี้เลย
ฉันคิดว่าจริงๆแล้วมันคือหม้อมหัศจรรย์นะทุกคน
อย่าลืมเติมน้ำก่อนนอนฮะเดี๋ยวของของสัตว์มันจะเหงาหงอยคอตกหัวตกกันตอนเช้า
ตัดออกมาให้
ฉันไม่นอนแล้วนะ ตอนนี้มันมืดแล้วอะ เริ่มง่วงแล้ว
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวฉันเติมน้ำรอก่อน
นอนดีกว่านะ
เย้
ป้าด้วย
งั้นคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะ พรุ่งนี้ก็น่าจะใกล้ถึงเกาะแล้วล่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เอ้ฝันดีฝันดี
สวัสดีครับ
ฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายอ้าวไม่มีที่ให้นอน
อืมยำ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 
ตื่นมาพร้อมกับความคอแห้ง
ถามจริงๆเหอะเมื่อคืนใครอ่ะเอาตูดใส่หน้าฉัน
ยังไง
น่าจะเป็นฉันนะ แต่ฉันสาบานได้ว่าฉันล้างแล้ว
มันตุมากเลยอ่ะ มันตุมากเลยอ่ะ
นาย
ฉันไม่เกี่ยว
เหม็นเลยเหรอ
อื
ครับ
ม
เอาละครับ เราจะเริ่มการทำสวนอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
กัปตันบอกว่าจะ
ไหน
โอเค
ทำให้ด้านบนเนี่ยเป็นสวนหมดเลยใช่ไหม
ใช่
ฉันทำการ craft ที่ปลูกต้นไม้อันใหญ่มาให้แล้ว
ว้า
เราจะปลูกกันเยอะไหม
ว
เยอะเลย
เราปลูกให้มันเป็นแบบว่าสามารถเอาไว้ฟาร์มเลย
โห
หรือว่าจะเอาไว้เป็นแบบกรุบๆอะครับกัปตัน
อ่ากรุบกรุบครับ
อืมน่าจะเป็น
โอเคงั้นเอาหนึ่งแถวก่อนแล้วกันนะ
กระดูกอ่อน
อืมเพราะเราจริงจังด้านการกรุบกริบอยู่แล้ว
หึ
หืม
คืออะไรวะ
งงจัง
คำก็กรุบกรุบคำว่ากรุบกริบคำว่ากิบกรุบคืออะไร งงครับกัปตันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ เกาะอยู่หน้าครับเกาะอยู่หน้าครับ
อะไรทุกคนมาหน้าเรือแล้วมาหน้าเรือ
ทำไมหรือ
โอ้ยเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วอุ้ยใหญ่มาก
เห็นโขดหินตรงนั้นหรือเปล่าโอ้โหมันค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
เรา เรากำลังจะชนเรากำลังจะชน อู้
นี่มันภูเขาน้ำแข็งเรือไททานิกอุ้ยโอ้โหโอ้โหฉากกำลังโหลดเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ความอลังการงานสร้างนี่มันคือ
ต้นไม้ค่อยๆวาร์ปเลย
เกาะเบาโบ
โอ้โห
โอ้ยมันใหญ่มากเลยนะ
โอ้ยทุกคนมันใหญ่เกินไปอ่ะ
ขนาดข้างหน้าห่างตั้งหกร้อยเมตรอ่ะห่างหกร้อยเมตรยังไกลขนาดนี้เลยยังเห็นเลยอ่ะ
ขนาดหกร้อยเมตรยังเห็นน่ะคิดดูแล้วกันว่ามันใหญ่แค่ไหน
โอเคผมกำลังเข้าช่องแคบมะละกาของเกาะแห่งนี้
เฮ้ยโอ้ยพออยู่ดูใกล้ๆแล้วโคตรใหญ่เลย
โอ้
อะไรวะเนี่ย
ของจริงของจริงไม่ติงนาง
อุ้ย
ใหญ่โคตร
ฝนตกอีกต่างหาก เราจะขึ้นไปยังเออเอา
อ้าวคืออะไรอ้าว
มันจะขึ้นไปยังไง ทุกคนเราจะขึ้นไปยังไงอะคะ
เห็นนะ เห็นทางข้างหน้าได้ไหมครับ
เราต้องค่อยๆเข้าไปในนั้นน่ะโหยช่องแคบ
ด้านด้านหน้าครับ
เอ้ย
นี้มันจะเชื่อมต่อกับทางขึ้นเกาะนะครับทุกคน เอาล่ะตุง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 
โอ้
ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบขณะนี้คณะทัวร์ปองชื่อของเรามาถึงเกาะบาโบเป็นที่เรียบร้อย
ฮะ
หากผู้ใด ทิ้งสิ่งของสัมภาระ
อยากยิงประชาสัมพันธ์ยิงได้ไหม
ที่ค่ะ ไม่อย่าเยงเด้
นี่แหละ
ยิงไม่ได้ครับ
โอเค
พี่ไม้ไป
ว้าว
อะไรอะ
โอเค เติมน้ำเติมอะไรให้ให้กับสัตว์น้อยของเราด้วยนะครับ
กระเป๋า
สัตว์น้อย
โอ้
โอ้ยทุกคนจะบอกเลยว่าทำง่ายมากกระเป๋าอะ
ย
เดี๋ยวให้จอทำด้วยอ่ะจอแป๊บนึง
ทำง่ายเหรองั้นงั้นทำให้เราหน่อยดิเราไม่ทำได้ไหม
มันยืดมาอีกสองแถวเนี่ย สบาย
ไม่ได้ต้องทำเอง
ก็ได้ เราทำให้ก็ได้อ๋อ
นี่เอา
ไม่ให้ทำให้เหรอ นี่มันใช้แค่หนังเชือกแล้วก็โหว
วู
โว้ว เหมือนภาษาจีน
โหว
ครับเองเลยจอ
ใช่ โอ้ทำแล้วนะหนึ่งสองสาม
ได้ได้ครับเองก็ได้ของง่าย
วู้
ๆของแค่เนี้ยทำไมจะทำไม่ได้ครับไงวะ
อ่ะ
นายให้เรามันไม่ครบอ่ะ leader อ่ะ leader
เอ้าโถเอ้ยนี่นี่นี่
อันนี้อันนี้อันนี้เรามีเรามีเรามี
ไวเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ในกล่องมีในกล่องมีอยู่
เรามีเชือกด้วยอ่ะ นี่เราโยนให้แล้วนะ ทุกคนฉันเท่ไหมอ่ะ คือฉันมีกระเป๋าแล้วอ่ะ
เท่มาก
หูตอนนี้ฉันพร้อมสับมาก
สุดยอด
เอามาอีกฉันยังไม่ได้นี่เลย หมวกกับบาร์
เฮ้ยในโลกอ่ะ
นายครบชุดกันเลยเหรอ
นายจะเอาครบชุดเลยเหรอ
ไม่ได้
เดี๋ยวเราไปล่าหมีก่อนตอนนี้หนังเราขาดอ่ะ
โอเคก็ได้
ใช่
เราขึ้นตอนเช้าไหม
เอาล่ะ
ไปเข้านอนเถอะ เพราะว่าตอนกลางคืนมันอันตราย เราไม่รู้ข้างบนมีอะไรอ่ะ น่ากลัว
ใช่มันใหญ่มากเลยมันอาจจะเจอหมีมังกรอะไรเงี้ย
มามามา ฉันนอนแล้วฉันนอนแล้ว
ปาปาปาฉันนอนนะฝันเดจ้า
เจอผีหรือเปล่าเราจะเจอผีหรือเปล่านะ
อ้าวรอกันแล้วเหรอ ผมกำลังสร้างสะพานให้อยู่
โอ้มานอนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสร้าง